ึงเห็นแบงปอป่มบินไปบินมาเนี่ยเห็นปหอยากกินแบงปอทอดวะมึง <c oughs> เคยกินแบงปอทอดเอาไกี <c oughs> ่แถาแม่แบงปอทอดในสตวด <c oughs> เอ้สมัยพี่เด็กๆน,นะตอนนั้นยังมีแต่ทุ่งนาไงทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความไอเฮีย้ยพี่ชอบไปเอาเสื้อบุนุนหมุนรถต,ตบแบงปอแล้วมาทอดกินแมงปอทอดกินได้ที่ไหนอะกินได้เอาไอเฮี้ยงต่างจังหวัดไอพวกแบงปอเนี่ยมันกินได้กรอบอย่างกรอบเลยแบงปอทอดมึงมึงรูอะไรปะ ว่าไงวะคือตั้งแต่ที่กูเล่นเกมไอเฮียซีด e มาคือคือไอซีด <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียกว่าไอเฮียซีดเหรอวะเออเรียกว่าไอเฮียซีดเลยเพราะว่า e กูเล่นกับมันอ่ะกูไม่เคยชนะเลยแล้วเวลาผมไปเล่นกับมึงมึงก็ไม่ได้ที่หนึ่งเมื่อกันเห็นป่าแม้คุ <c oughs> ว่าแนละ้วความผิดพลาดต้องเป็นเพราะมันด้วยเพราะไอซีดเพราะว่า <c oughs> มันเล่นกับกูกูไม่ได้ที่หนึ่งมันเล่นกับมึงมึงก็ไม่ได้ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราสองคนเล่นกูว่าได้ที่หนึ่งด้วย างันะ้นต้องกินแมงปอเว้ยแมงปอทอดถามแมวไอ้สัตว์เขาไม่กินั้นไอเหี้ยมึงไม่รู้จักเด็กต่างจังหวัดไอ้เหี้ยมึงลองถามคนอีสานคนอีสานกินแมงปอทอดคนอีสานเลยคนอีสานกินแมงปอทอดจริงแล้วมึงอยู่โคราชมั้ยเออเออแหละอีสานจ๋าเลยเว้ยแมงปอตะกั่วเตนทอดตอะได้เห็นด้วยะกั่วทอดแมงปอทอดมึงก็ไม่กินแมงปอเขากินกันจริงก็เหี้ยละไอ้เด็กแมงปอเจนน่าเกลียดด้วย กูอยากว่าหลอกกูไอ้สั์แมงฟอนนาไม่แมงฟอนนาเอ้ยมันทำลายธรรมาชาตินะชาวบ้านเขาแมงฟอนบุกอ่ะมึงเคยเห็นปะ เทศกาลแมงปอปลุกเนี่ยดูดูแว่นตาบูมก็ยังเป็นแมลงปอไอ้บ้ามึงเลิกพูดถึงแมงปอเลยเขาไม่กินกันเจมจริงๆใครใครเขากินกันนะกินไอ้เนี่ยพูดจริงเนี่ยจะหลอกงทำไมเขากินแมงปอมันมีพิษเจมมันมีพิษแมงปอไม่มีพิษน่าเกลียดะไอ้แดกแมงปอบ้าบ้าไอ้บูมดูนี่อะไรเนี่ยไอ้เยี่อแมลงกี่สามไปสัดไอ้เยี่อหัวแมลงสามบูมมึงรู้ป่าวว่าต้นกำเนิดของพวกกุ้งเนี่ยก็มาจากแมงปอเลยก็เฮียละมึงเฟอร์เจออะไรสัตว์มันเป็นช่วงยุค เขาเรียกว่ายุคไงคีเทเชียนเหรอเอออย่มอามึงบออะไรแย่แม่ค,นะเคีเทเชียนแม่เอาคีเทเชียนมันก็เป็นยุคเดอเสาร่เหรอก็ใช่ไงเออมันจะมียุคไทรแอตติกกันนะเกี่ยวได่เกียเก่ยวเยี่อะไรกับเบ,บนปอแมงปอกินได้เว้ยคนอีสานแล้กินกันแล้วสมัยนั้นมีคนอีสา,านทีนนไน่ไหนล่ะไอ้สัตว์ คนคนิสานแม่มันอยู่กีเดเชียร์เที่ยงเลยนคนนีสานอยู่มานานแล้วไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่มีบันทึกเฉยๆเดี๋มาเถียงกูเว่งมั่ยไอ้เหี้ยคนนีสานอยู่มานานกับพ่อแลกเกียรอะไรวะ